สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีจ้ามาพบกับหนิงอีกแล้วนะจ้าในหนิงสะใภ้ตุรกีจ้า เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งอ่า สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้หนูจะมาพูดเรื่อง อ่า พี่คนหนึ่งถามมาสดๆร้อนๆเลยถามหนูมาหลายรอบแล้วแหละหลายวันหลายหลายวันแล้วถามมาหลายครั้งแล้วว่า เรื่องจริงไหมที่อ่ะก่อนจะไปฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะจ้าทุกคนจ๋าอ่า หนูจะได้มีแรงกำลังใจสู้ต่อไปทำต่อไปนะทุกคน อ่า วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องพี่คนนี้แกถามคอมเมนต์มาว่าเรื่องจริงไหมที่ผู้ชายตุรกีอายุสามสิบห้าปีทำงานโรงงานเหล็ก แต่บอกว่าอ่านไม่ได้เขียนไม่ออก เป็นไปได้ไหมอ่าถ้างั้นหนูจะย้อนถามคุณพี่ก่อนนะ ให้คุณพี่ อ่าว่าคุณพี่คุยกันแบบไหน คุณพี่คุยกันแบบไหน คุยภาษาอังกฤษไหม ถ้าบอกว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คุยภาษาอังกฤษไหมถ้าเขียน ถ้าคุยกับคุณพี่ภาษาอังกฤษ ก็แสดงว่าเขาได้ร่ำเรียนมาเนาะอ่า หรือเขาพิมพ์หาคุณพี่แบบไหน ถ้าเขาพิมพ์หาคุณพี่ก็ต้องตั้งข้อสงสัยแล้วว่าอ้าวในเมื่ออ่านออกเขียนไม่ได้แล้ว ใครตั้ง translate ให้ใครตั้งอะไรให้เนาะอ่า อันนี้ข้อสองข้อจุดจุดจุดสังเกตข้อที่สองอ่า หลานทำให้เหรอหรือว่าอะไรแบบนี้เหรอหรือยังไง ถ้าเกิดเขาติดตั้งให้แล้ว เขาพูดแบบไหนอะไรยังไง เขาพูดเอาใส่ไมค์หรือว่าไงอะไรประมาณนี้นะ อ่า แล้วเขาแปลคำพูดของพี่ยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่า มันเป็นมันเป็นคำถามมันเป็นข้อสังเกตเนาะคุณพี่เนาะหนูให้อยากให้คุณพี่ไปอ่าตั้งอ่าประเด็นตรงนี้เนาะแล้วทีนี้ประเทศตุรกีอ่ะเขาจะมีกฎหมายเนาะว่าให้เด็กที่เนี่ยได้เรียนหนังสือจนถึงมสามนะจ๊ะถ้าไม่เรียนเขาก็จะมีตำรวจไปหาหรือว่าคุณครูไปหาอะไรแบบเนี้ย ว่าทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนเขาก็จะมีการปรับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าเหมือนลูกตาแก่เนาะอ่าเพราะว่าเขาจะมีกฎหมายกำหนดเนาะแต่ว่าถ้าไม่ได้เรียน แต่ถ้าไม่ได้เรียนจะเป็นอ่าโซนของอ่าอ่าโซนของชนชาติชิงเกเน่นะทุกคน ชนชาติเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเรียนหนังสือกัน เขาก็เป็นคนตุรกีนี่แหละ แต่ว่าเขาเป็นอ่าชนชาติชิงเกเน่ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของของที่พวกหนูอยู่อ่ะ อ่าเขาจะเป็นชนชาติที่อ่าคนตุรกีจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ อ่า แต่ว่าเขาก็ได้ทำงานโรงงานหรืออะไรนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ เขาไม่เรียนหนังสือกัน อ่า พวกนี้เนาะ อ่า หนูอยากให้คุณพี่ไปถามเขาก่อนว่า อ่า คุณพี่คุยภาษาอะไร อยากให้สังเกตตัวเองก่อนเนาะว่า คุยกันภาษาอะไรเนาะ อ่า แล้วก็ข้อสอง ข้อสองนะ ผู้ชายตุรกีขี้เหนียวไหม <laughs> อ่า หนูอยากให้ สังเกตดูนะว่าให้คิดดูเนาะ แม้แต่คนไทยขี้เหนียวขี้ถี่เรายังไม่อยากคบเลยแล้วยิ่งต่างชาติล่ะ เราก็ไม่อยากคบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันขี้ถี่ตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่ต้องไปคบมันค่ะ อ่า เพราะมันก็ไม่แฟร์อยู่แล้วใช่ปะล่ะถ้าขี้ถี่ขี้เหนียวอะอ่าแต่ถ้าเราไปขอเงินเขาแล้วเขาไม่ให้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะที่เขาจะขี้เหนียวเออมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเขาไปหาคุณพี่ที่เมืองไทยแล้วไม่จ่ายอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยเออไม่สมควรที่จะคบต่อไปนะ หนูอันนี้หนูขอแนะนำนะจ๊ะเพราะคนตุรกีก็ อ่าหนูพูดหลายคลิปแล้วเนาะอ่าก็เหนียวเหมือนกันจ้ะก็ขี้ถี่เหมือนกันอ่า ฟักเสร็จปุ๊บพอเวลาทะเลาะกันมาแม่งทวงบุญคุณหมดเลยนะมันทวงบุญคุณหมดเลยมันพูดออกมาหมดเลยความเก่าความแก่ความหลังอ่าพูดออกมาหมดเลยเผลอๆแฉแล้วอีกต่างหากเนาะอ่าเนี่ยแหละคือผู้ชายตุรกีอ่าอยากให้ระวังข้อนี้เนาะ อ่าแล้วก็ถามมาว่าหนูอยู่เมืองอะไรหนูอยู่เตกิด้านะจ๊ะทุกคนติดกับอิสตันบูลฝั่งยุโรปเนาะอ่าหนูพูดทุกคลิปเลยนะจ๊ะแต่คนคุณพี่ใหม่ๆที่มาดูใหม่อาจจะไม่รู้เนาะหนูชื่อหนิงนะจ๊ะเออ อ่าชื่อหนิงอายุสี่สิบสามปีอยู่เตกิด้าจ้ะ ติดกับอิสตันบูลเนาะอยู่ฝั่งยุโรปนะจ๊ะทุกคนจ๋า คุณพี่จ๊ะมันเรื่องจริงไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงไหมแต่อยากให้คุณพี่ไปสังเกตดูก่อนเนาะว่า อ่า นั่นแหละเออเขาคุยกับคุณพี่ภาษาอะไรเอางี้เนาะอ่า แล้วก็มีน้องบอกว่า ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนเติร์กไอคนเคิร์ดได้ไหมอ่า เอาจริงๆนะอันนี้พี่ หนูขออนุญาตพูดเฉพาะซอยหนูนะ ซอยบ้านหนูแถวละแวกบ้านหนูนะ คนเคิร์ดแถวบ้านหนูดี อืม ถ้าเป็นตัวหนูนะดีเพราะทุกคนก็ เขาจะวางตัวดีเขาจะไม่พูดไม่ลุ่มล่ามหรืออะไรแบบเนี้ยเออเขาจะไม่มา วุ่นวายกับคนอื่นเขาจะเป็นคนที่แบบว่า วางตัว เออเขาจะไม่มาเหมือนคนตุรกีบางคนที่ว่าสะเลาะสำแรมเนาะอ่าคนเคิร์ดเขาจะแบบว่า เขาวางตัวเขามีชั้นเชิงของเขาอะเออหนูว่าจะสนิทสนิทจะคุยกับเด็กวัยรุ่นมากกว่า เพราะเด็กวัยรุ่นมันจะคุยง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่สร้างทิฐิตัวเองสูงเหมือนคนที่มีอายุมากแล้วอ่าหมายถึงคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นหนุ่มใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ คนเคิร์ดแถวบ้านหนูดีเออ เป็นเขาดูเป็นผู้นำอ่ะเออเขาดูเป็นผู้นำแต่อย่าลืมนะว่าคนเคิร์ดดีก็มีคนเคิร์ดไม่ดีก็มีเหมือนคนตูตูดีก็มีตูไม่ดีก็มีแต่เขาก็อยู่กับคนตุรกีได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรอ่าเพราะแถบหนูก็คนเคิร์ดเยอะเนาะเยอะเหมือนกันอ่าทุกคนก็จะคุยเห็นหนูก็จะโนดโนดโนดอ่าอยู่ที่เมืองไทยชื่อหนิงจ้ะมาอยู่ที่นี่ชื่อนูจันนะจ๊ะอ่าเขาต้องเปลี่ยนชื่อตาม อ่าสัญชาติเนาะได้สัญชาติก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะอืมต้องเตรียมชื่อมาเปลี่ยนชื่อให้ให้พร้อมเลย <laughs> นะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่า แล้วน้องคนนึงบอกว่าเออมันเรื่องจริงนะที่คนตุรกีมีกลิ่นอันนี้เรื่องจริงจ้ะเขาไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยอาบน้ำกันเนาะคนตุรกีบางคนไม่นิยมอาบน้ำกัน ไม่นิยมแปรงฟันกัน อ่าอาบน้ำบ่อยๆจะทำให้ร่างกายไม่สบายปวดเมื่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่าถ้าพูดออกมานี่ทั้งกลิ่นทั้งอะไรกลิ่นรักแร้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะเขากินเครื่องเทศมากเนาะเลยทำให้เขามีกลิ่นตัวที่รุนแรง แล้วก็ กลิ่นปากเพราะว่าทุกคนที่นี่เขาดูดบุหรี่ตั้งแต่อายุ ยังน้อยแล้วเขาก็ไม่ค่อยดูดอ่าแล้วเขาก็ไม่ค่อยแปรงฟันกันอ่าดูดบุหรี่กินชากาแฟเยอะนะจ๊ะ น้องจ๋า อ่าแล้วก็อีกคนนึง ถามมาว่า ถ้าเขาจะส่งเงินให้เราแล้วอ่าส่งทางไหนอ่า Western Union นะจ๊ะธนาคารนั่นแหละเขาสามารถส่งได้เลยจากแบงค์เขาไปหาเราที่เมืองไทยส่งได้เลย Western Union นะจ๊ะอ่าเราก็สามารถรับได้เลยเนาะแบงค์กรุงเทพแบงค์กสิกรแบงค์อะไรรับได้หมดนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยที่นี่เขาจะแลกกับคนไทยด้วยกันเอง อ่าเขาจะมีคนไทยรับแลกเนาะคนที่ไว้ใจได้รับแลกนะจ๊ะอ่าง่ายสะดวกได้รับเงินทันทีเลยนะจ๊ะอ่าที่นี่มี เลี้ยงหมาไหมที่นี่เลี้ยงหมานะจ๊ะอ่าที่นี่เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่าใครจะมาเป็นสะใภ้ก็ไม่ต้องห่วงนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจ้ะแต่ว่า บางบ้านก็ไม่เลี้ยงนะบางบ้านเขาก็รังเกียจเขาก็อยากขยะแขยงเขาก็ขี้เดียดหมาขี้เดียดแมวเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าบ้านแต่ละบ้านนั้นเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือเปล่าอ่านะจ๊ะเพราะเขาเป็นอิสลามเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยบางบ้านก็ยัง ไม่ค่อย เลี้ยงก็มีบางบ้านก็เลี้ยงก็มีนะจ๊ะอ่า แล้วอะไรหนิงมาตุรกีตะแก่ไปรับหรือว่าหนูมาเอง <laughs> หนูอยากจะบอกว่าหนูมาเองค่ะเพราะว่าหนูว่าอยากช่วยแกประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไง ถ้าเกิดแกไปรับอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยเลือกที่จะมาเอง อืม อยากมีผัวเนาะเออมันก็เลยแบบว่าดิ้นรนนิดนึงอ่าคืออยากมีผัวไง <laughs> การมีผัวทำให้เราแบบสู้สู้ตายอะไรประมาณเนี้ยอยากได้ผัวเออนะจ๊ะ อ่าแล้วก็น้องคนนี้บอกว่าตุรกีพอยอมรับได้เป็นอิสลามที่พอยอมรับได้ความหมายของน้องอาจจะแปลแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะอ่า เพราะว่ามนุษยชนเขาก็ สิทธิเขาก็โอเคอะไรประมาณนี้น้องก็พูดแบบนี้อ่าอันนี้จริงนะมันประเทศตุรกีเขายอมรับต่างชาติเยอะมากอ่าแต่บางคนก็ยังไม่ชอบไม่ยอมรับก็มี นะจ๊ะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยรู้จักเมืองไทยอ่าส่วนน้อยที่เป็นรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ถึงจะรู้จักเนาะอ่าที่รู้จักเพราะว่า เพลงของลิซ่าเลยจ้ะ โอ้ยขออนุญาตลิซ่านะจ๊ะเออ เขาจะชอบ มากคือลิซ่าจ้ะเขาจะรู้ว่าลิซ่าคือเป็นคนไทยเนาะแต่ว่า ในอีกทางหนึ่งเขาก็จะว่าเป็นคนเกาหลีอะไรประมาณนี้เนาะเออเขาก็เห็นตาหนูตี๋ๆเขาว่าหนูเป็นคนเกาหลีเขาก็ถามหาลิซ่าทันทีนะจ๊ะเออ ถามว่าหนูอยู่บ้านหนูอยู่ใกล้กับลิซ่า <laughs> อยู่ใกล้กับน้องลิซ่าไหมโอ้ตายแล้วอยู่ใกล้กันจ้าแต่ว่าอยู่คนคนไทยเหมือนกัน ก็เลยพูดไปแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอืม ประเทศตุรกีมีอะไรที่ น่าสนใจน่าค้นหาอีกเยอะนะจ๊ะทุกคนจ๋าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องมาสนใจ ถ้าคุณพร้อมหรือคุณมีใจหรือคุณเต็มร้อย เดินหน้าต่อเลยจ้ะไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะการมาเตือนหนูของหนูก็คือให้ทุกคนได้อ่า คิดคำนวณวิเคราะห์เฉยๆแต่ไม่ได้ให้กลัวจนวิตกกังวลจนเลิกกันกับผู้ชายไม่ใช่นะอ่าอยู่ดีๆจะมาเลิกกันเพราะมาฟังคำหนูไม่ได้นะเออแต่ว่าให้ระวังเฉยๆเราต้องระวังเราต้องมีอ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสัมปชัญญะ ในการรับชมรับฟัง <laughs> อ่าหนูออกมาพูดแบบนี้ก็แค่เพื่อมาเตือนคนไทยเฉยๆเนาะให้ทุกคนได้ระวังตัว ไม่ได้มีเจตนาให้ทุกคนต้องไประแวงผู้ชายนะอ่าเข้าใจป่ะอ่าเพราะผู้ชายดีก็มีผู้ชายไม่ดีก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอ่าใช้สมองของเรานี่แหละคิดวิเคราะห์ ถ้าคุณรักเขาคุณพร้อมที่จะยอมที่จะเป็นอะไรของเขาคุณก็มาเลยไม่ต้องกังวลอ่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเจอให้ได้นะจ๊ะอ่าไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ อ่า เอาอีกไหมเอาอีกเนาะอ่าผู้ชายตุรกีบางคนขี้เดียจอาหารไทย อันนี้จริงค่ะ ผู้ชายบางคนนะขยะแขยงอาหารไทยเพราะว่าหนูเจอกับตัวเนาะอ่าเมื่อก่อนที่หนูไปทำงานที่ร้านอาหารนะหนูจะทำกับข้าวไปกินเอง คือพอหนูกินข้าวหนูจะไม่ค่อยสนใจใครว่าอาหารมันจะเหม็นหรือไม่เหม็นหนูไม่แคร์หนูก็กินเลยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะรังเกียจอาหารต่อให้อาหารชิ้นนั้นน่ะแพงราคาแพงแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมรับหรือเขาจะแบบขี้เดียจขยะแขยงอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ต้องยอมรับให้ได้นะคนไทยสาวไทยที่จะมาเป็นอาสะใภ้ตุรกีต้องยอมรับให้ได้นะอ่าอย่างบ้านหนูเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแต่ของหนูหนูจะทำกับข้าวนี่คือโอเค อ่าแม่ผัวหนูก็จะบอกว่าเหม็นหนูก็จะแว้งเลยทันทีว่าอาหารคุณก็เหม็นฉันยังทนได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะอ่าพยายามพูดแบบเนี้ยเออเขาก็ไม่พอใจแต่หนูก็ไม่สนไงคือหนูไม่กินอาหารเขาไงอาหารเขาก็เหม็นสำหรับหนูเหมือนกันมันก็ไม่อร่อยอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอ่ามันก็ในเมื่อเขาไม่แฟร์กับเราหนูก็ไม่สมควรที่จะแฟร์กับแม่ผัวหนูเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยอ่าแต่ตาแก่น่ะคือ บางอย่างแกก็กินบางอย่างแกก็ชิมเฉยๆอะไรแบบนี้เนาะแกอยากรู้แกก็ชิมอ่าพอแกรู้แล้วถ้ามันไม่อร่อยแกก็ไม่กินตาแก่แต่อยากทำอะไรคือทำเลยอ่าประมาณนี้เนาะตาแก่เนาะเขาแต่บางบ้านเขาก็กินนะเออบางบ้านเขาก็กินเด็กน้อยรุ่นใหม่เขาก็อยากลองอะไรแบบเนี้ยอย่างมาม่าอะไรเงี้ยหนูก็จะไม่ให้เขาลองนะถ้าของพวกเนี้ยคือราคามันแพงถ้าเกิดมันติดใจขึ้นมา อ่ามันจะมาขอของของเรากินอะไรแบบเนี้ย <laughs> หนูก็จะไม่ให้มันกินอ่านะจ๊ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกชาเขียวชาอ่าน้ำอะไรพวกเนี้ยเออหนูจะแอบกินเนาะขนมขนมอะไรพวกเนี้ยหนูก็จะให้แต่ตาแก่กับแม่กินเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยอะไรแพงๆหนูก็จะแอบไว้ <laughs> สะใภ้ที่ดี <laughs> อืม จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เออ แต่ว่าเขาก็โอเคอะ รับสิ่งใหม่ๆ หนูหมายถึงบ้านนะ เออ แต่เป็นญาติพี่น้องก็คือยี่เลยทันที เออ ยี่ ผู้ชายก็จะยี่เลยเห็นอาหารเราก็จะยี่เลย เออ I don't care ค่ะ ใครจะเหม็นแถวนี้หนูก็ I don't care ค่ะ หนูไม่สนใจนะจ๊ะ เออ หนูทำไม่สนใจ เพราะว่า คือเราไม่กินอาหารเขาว่า เออ ทุกคน อ่า ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อ่า สาวไทยต้องต้องรู้นะ ต้องรู้นะ ถ้าใครจะมาแต่งที่เนี่ย แล้วเผลอๆนะสาวไทยนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ลองคุยกับเขาดู ถ้าเกิดเราจะมาแต่งงานกับเขาว่า เขายอมที่จะซื้ออาหารไทยให้คุณกินไหม เขายอมที่จะให้ทำอาหารไทยไหม เพราะบางคนน่ะ รับปากมาดิบดี อ่า แต่พอมาปุ๊บ ไม่ซื้อให้กินนะจ๊ะ เออ ไม่ซื้ออาหารไทยให้กิน ไม่สั่งอาหารไทยให้กิน เออ ไม่ให้ทำอาหารไทย เหม็นขยะแขยง ขี้เดียด แต่บางบ้านก็ให้ทำ เออ บางบ้านก็ให้ทำ แต่ฉันไม่กิน เออ แบบนั้นก็ดี ไม่สนใจใช่ปะล่ะ เออ คุณอยากกินอะไรคุณก็ทำกินเลย แต่ว่าบางคนน่ะ ไม่ให้ทำเลยนะ เออ ขยะแขยง เหม็น ขี้เดียด นะ สาวไทยต้องรู้ไว้นะ ข้อเนี้ย หนูอยากให้รู้ไว้เลย เออ ผู้ชายตุรกีมีแบบนี้นะ เออ ตอนจะให้เรามานะพูดจาสดิบดีเลย เอ้ย มาเถอะ ฉันพร้อม support คุณทุกอย่าง อย่างงู้นอย่างงี้ เป็นไงอีดอก พอมาถึงนี่ไม่ไม่ให้กูแดกอะไรเลย ไม่ให้กูกินอะไรเลย นะ มี หนูจะบอกให้เลย อ่า ข้อสุดท้าย คนตุรกีรักสะอาดมาก อีดอก บ้านกูต้องสะอาด ไอ้นู่นไอ้นี่กูต้องสะอาด แต่ตัวแม่งสกปรกจริงๆเลย อ่า น้ำก็ไม่อยากจะอาบ ฟันก็ไม่อยากจะแปรง เออ บ้านนี้สกปรก เอ้ยไม่ใช่ บ้านนี้สะอาด อ่า เพราะคนที่นี่เขาไปมาหาสู่กันบ่อยใช่ไหมเออ บ้านนี้สะอาดจัง กระจงกระจกนี่เช็ด ตกตึกตายก็ช่างมัน ขอให้บ้านกูสะอาดนะ แต่ตัวเองนี่เหม็นอึบเลยนะ น้ำไม่อาบ ขี้ตะลงขี้ตะแลฟันเฟินเหลืองอึบ เออ หุงหินปูนหินปูน ดูดบุหรี่คาบชากาแฟ อ่า ไม่มีความสะอาดในตัวเลย อ่า แต่บ้านช่องนี่สะอาดชิบหาย อ่า เผลอๆผ่าเอาเรามาเนี่ยก็ มาทำความสะอาดบ้านนี้ก็โอ้โห เพื่อนหนูนี่นะ แม่นางนี่นะเอามือนี่ลูดอย่างนี้เลย อ่า มีฝุ่นหรือ ทำใหม่จ้ะ นะ ที่เนี่ยยอมเสียเงินเพื่อทำความสะอาดบ้าน นะ เขามือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยสะใภ้ตุรกีฟังนะจ๊ะ เออ แต่หนูเลยหนูไม่สน หนูทำได้แค่ไหนหนูแค่นั้น หนูเป็นคนขี้เกียจเพราะว่าหนูเป็นคนเหมือนกับว่า หนูทำงานนอกบ้านเก่งมากกว่าทำงานในบ้าน เออ หนูเลยไม่สน หนูทำอันไหนได้ดี หนูก็ทำแค่นั้น เออ หนูไม่สน หนูไม่เอาชีวิตหนูไปเสี่ยงกับการตกตึกหรือ อะไรแบบเนี้ย อืม หนูไม่สน อยากสะอาดก็สะอาดไม่สะอาดก็แล้วแต่มัน คงไม่มีใครเอามือไปลูบหรือ ไม่มีใครจังไรไปส่องดูอย่างงี้ หนูคิดว่าอย่างนั้น หนูก็พูดกับแม่อย่างนี้ อ่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณ หนูก็จะบอกงี้ คุณต้องสะอาด ฟันคุณต้องสะอาด เออ ไม่ใช่บ้านสะอาดแต่ตัวคุณเหม็น เออ ถ้าเขาเหม็นปุ๊บเนี่ยหนูจะรีบบอกเขาเลยนะ ว่าเออคุณเหม็นมากเลยนะอะไรประมาณเนี้ย บ้านหนูนี่ก็เหมือนกันนะไม่ค่อยอาบ เออ เหม็นอึบ บอกก็ไม่ฟัง เออ บอกก็ไม่ฟังบังคับก็ไม่ฟัง เออ แต่หนูนี่หนูหนูไม่ได้ หนูต้องอาบ เออ หนูทนไม่ทนไม่ไหว เออ ต่อให้มันหนาวมันก็ต้องอาบ เออ จริงๆนะทุกคนสะใภ้สะใภ้ที่จะมาใครจะมาเป็นสะใภ้ตูต้องต้องฟังต้องรู้นะ ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าอยู่กับผัวสองคนอะไรก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามาอยู่กับแม่ผัวนะโอ๊ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เออช่วยฉันด้วยเถิดนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่าแค่วันนี้ก็แค่นี้เนาะอ่า ให้ได้แบบมีคลิปลงเนาะทุกคนจ๋าวันนี้หนูก็ขอขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคนอ่าขอให้ทุกคนอ่าดูคลิปหนูแล้วมีความสุขไปด้วยนะ อ่า อย่ากังวลนะจ๊ะไม่ต้องกังวลกับกับคำพูดของหนูนะเออชอบก็มาเลยจ้า อ่า ตุรกีก็แค่หน้าปากซอยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซีเรียส อ่า อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจ้าอ่า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็สวัสดีจ้า ฝันดี